ไฟหน้ารถก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของระบบความปลอดภัยในการใช้งานรถในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับ ก็สำหรับหลายท่านนะครับอาจจะเคยพบว่าไฟหน้ารถของเราเนี่ยอาจจะติดขึ้นมาเองในตอนกลางวัน หรือใกล้จะค่ำแล้วเนี่ยไฟยังไม่ติด ซึ่งอาการเหล่านี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นในรถรุ่นรีโว่ที่มีระบบไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่ารถของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจาก สาม สาเหตุหลักนะครับหนึ่งก็จะเป็นสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับตามฤดูกาลที่จะมีแสงส่องสว่างตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนที่ไม่เท่ากันนะครับ และสองก็จะเป็นการติดตั้งฟิล์มรถของเรานะครับที่อาจจะเข้มหรือหนาจนเกินไปนะครับผมและในส่วนสุดท้ายส่วนที่สามก็จะเป็นการปรับตั้งค่าระบบไฟหน้ารถของเรานั่นเองนะครับซึ่งอาการเหล่านี้นะครับเราสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองนะครับสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับก็จะเป็นการปรับตั้งค่าระบบไฟหน้ารถของเราด้วยตัวเองนะครับ ส่วนวิธีการปรับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ มาในขั้นตอนแรกนะครับผมก็ทำการเปิดโหมด เอ ซี ซี ของตัวรถนะครับเนาะหรือเปิดสวิตช์ไฟนะครับถ้าเป็นรุ่น Push Start นะครับให้กดเข้าไปเลยนะครับสองครั้งนะครับผม ถ้าส่วนเป็นรุ่นกุญแจนะครับให้บิดไปสองล็อกนะครับผมเพื่อทำการเปิดระบบไฟตัวรถนะครับ หลังจากเปิดระบบ เอ ซี ซี แล้วนะครับสังเกตที่ก้านไฟหน้านะครับตรงนี้ขีดจะอยู่เดิมที่ออโต้นะครับผม ให้เราบิดขึ้นมาที่ก้านไฟหรี่นะครับหนึ่งครั้ง จากนั้นกด ปิดระบบ เอ ซี ซี นะครับผม จากนั้นก็ผลักเข้ามาหาตัวนะครับผม แล้วปรับนะครับโดยการรีเซ็ตค่าเดิมโดยการปรับขึ้นลงห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นรอไฟหน้ารถกระพริบ กระพริบตามค่าเดิมของเรานะครับว่าเราตั้งไว้ที่ระดับไหนนะครับผมจากนั้นผลักเข้ามาหาตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมจะปรับไว้ที่ระดับสามนะครับผม ผมจะผลักขึ้นสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามผลักออก สังเกตที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะกระพริบสามครั้งนะครับผมจากนั้นก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราตั้งค่าระดับความไวแสงไว้ที่ระดับสามนะครับ ครับผมสำหรับการตั้งค่าไฟหน้าที่ได้สาธิตไปเมื่อสักครู่นะครับก็เราสามารถปรับได้เองโดยห้าระดับนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูด้านข้างนะครับผม
ก็ไล่มาตั้งแต่ระดับที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือปรับหนึ่งครั้ง ไฟหน้าติดช้าที่สุดนะครับ ไปจนถึงระดับที่ห้านะครับ ก็คือปรับห้าครั้ง ก็ไฟหน้าติดไวที่สุดนะครับ อย่างที่ผมได้สาธิตไปเนี่ยผมปรับสามครั้งนะครับ ผมก็จะเป็นค่าเดิมที่ติดตั้งมาจากโรงงาน
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับท่านลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากสอบถามรายละเอียดการใช้งานรถยนต์ Toyota ทุกรุ่น หรือสอบถามรายละเอียดรถใหม่สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านข้างนี้เลยได้นะครับ แพร่หล่อตระกูลขาย Toyota ซื้อ Toyota ต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูล